สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมาบอกเลขต่องวดแม่ศรีครับโตเดียวเม็ดเดียว เพิ่นบอกว่าหลวงปู่สวงมาบอกเลขเพิ่นครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงล้วนๆครับ แต่ก่อนแม่เพิ่นสิได้เลขตัวนี้มา ก่อนเพิ่นสิได้เลขหลวงปู่สวงนี่มาแม่เพิ่นซื้อเลขไว้แล้ว ห้าใบ เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วห้าใบ ก่อนที่จะได้เลขหลวงปู่สวงตัวนี้มา ก็เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้มาเพิ่นก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง เอาเลขหลวงปู่กันเนาะหรือจะเอาเลขแม่ก่อน เอาเลขแม่ก่อนละกัน เลขแม่เพิ่นซื้อไว้ก่อนที่เพิ่นจะได้โชคโอ้ก่อนที่เพิ่นจะเห็นเลขกับหลวงปู่สวง เพิ่นซื้อ ไว้หลายใบ ไว้ห้าใบ เนาะซ้ำห้าใบนี่ก็เบิดหลายบาทแล้วเพิ่นว่า เพิ่นก็ เล่นเฉพาะ โตโตที่เพิ่นมัก แม่ศรีเพิ่นได้มา คือ หกเอ้ยบ่แม่เก้าหกเก้า อันนี้แม่ศรีเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้เก้าหกเก้า ซื้อไว้ก่อนที่เพิ่นจะมาเห็นเลขกับหลวงปู่สวง เพิ่นบอกว่า เลข ที่ว่าเห็นในหลวงปู่สวงนี่คือ เลขในองค์ปู่ บ่าวหน่องส่งรูป หลวงปู่สวงให้แม่ศรีเบิ่งเพิ่นบอกว่า บ่าวหน่อง ส่งรูปหลวงปู่สวงให้แม่แน่ บ่าวหน่องว่ารูปหลวงปู่สวงองค์ใดแม่ องค์ที่อยู่กระท่อมนั่นล่ะ องค์ที่อยู่กระท่อมนั่นล่ะ พอบัดบ่าวหน่องก็เลยส่งให้เพิ่น เพิ่นเปิดเบิ่งปึ๊บ เพิ่นบ่ทันได้ว่าหยังเลยเพิ่นว่า โตโตเลขแดงขึ้นมาเลยว่าซั่น ตัวเลขแดงขึ้นมาเลย ชัดเจน บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นว่าแม่เห็นหม่องใดเพิ่นก็ว่าเห็นหม่องนี้หม่องนี้หม่องนี้ แต่บ่าวหน่องเบิ่งจังไดก็บ่เห็น หรือว่าปู่เพิ่นให้เห็นเป็นบางคนบ่ มันก็บ่แน่เลยเนาะ อันนี้อันนี้บ่แม่นฝันเด้อันนี้คือ ส่งให้ทางไลน์อีหลีครับอันนี้บ่แม่นฝันอันนี้บ่แม่นฝัน เพิ่นบอกว่าแม่เห็นได้บ่าวหน่องเห็นสามโตเฮียงกันเลยเพิ่นว่าจังซี่นะ แล้วก็บอกว่าเห็นหม่องนี้หม่องนี้ แต่ว่าบ่าวหน่องเบิ่งก็คือจังบ่เห็น บัดนี้ บ่าวหน่องก็เลยว่า แม่เห็นเป็นตัวใด แม่เห็นตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียว สามห้าเก้า สามห้าเก้าเห็นตัวเดียวเม็ดเดียว เพิ่นบอกว่าผู้อื่นบ่เห็นบ่ฮู้แต่ว่าแม่เห็นให้ผู้ใดเห็นก็บ่ก็บ่เห็นให้ลูกสาวเห็นมันก็ว่าบ่เห็นแต่ว่าแม่คือเห็นโตบักแดงจึงคืงเลยเพิ่นว่า เอ้า เพิ่นว่าจังซี่ก็ว่านำเพิ่น แต่ว่าบ่าวหน่องพิจารณาแล้ว บ่เห็นอีหลีครับบ่าวหน่องเดียวบ่เห็นอีหลีแต่ว่าแม่ศรีเพิ่นเห็น แม่ศรีเพิ่นเห็นหรือว่าปู่เพิ่นให้แม่ศรีเห็นผู้เดียวบ่ ก็บ่แน่คือกันเนาะเพิ่นก็เลย มาเว้าสู่ฟังแต่ว่าแม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ เก้าหกเก้า เออ ตอนแรกบ่าวหน่องสิถามเลขฝันเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นว่าบ่ทันฝัน เดี๋ยวถ้าฝันเดี๋ยวสิบอกดอกเพิ่นว่าเดี๋ยวสิบอกสู่ฟังดอกคันฝันแต่ตอนนี้บ่ทันฝันแต่ตอนนี้ เอาเลขปู่ไปก่อน ตัวเดียวเม็ดเดียวก็คือสามห้า สามห้าเก้า อันนี้คือเลขปู่ที่เราเห็นในองค์ปู่ เราบอกว่าลองเบิ่งมักบ่มักอะ แล้วแต่เพิ่นว่าก็มีแต่ว่าจังซี่แหละเนาะก็ผู้ใดก็ แนวความมักมันบ่คือกันเนาะครับเนาะ คนเฮามันมักบ่คือกันแต่ถ้ามักก็ซื้อไว้คันบ่มักก็ผ่านได้บ่ว่ากันครับผมแม่ศรีก็เป็นคนหนึ่ง ที่เป็นคนมีดวงทางนี้ครับ ถือเลขเกือบซุงวดเอาโลด ถือเลขเกือบซุงวดเอาโลด เพิ่นบอกว่า ก็ลองพิจารณาเบิ่งเดี๋ยว ถ้าถือเลขชุดนี้ เดี๋ยว มีอิหยังให้เพิ่นว่าอ้าวบ่าวหน่องบ่ได้ต้องการอิหยังดอกก็แค่คันเฮ็ดให้กับปู่กับพ่อล่ะครับบ่ต้องเฮ็ดให้บ่าวหน่องดอกเฮ็ดให้ปู่กับพ่อ นะจังใดจังว่ากันเนาะครับเนาะงวดนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ งวดนี้หลายคน เพิ่นว่า สิมีเก้า อันนี้ก็บ่ได้ นี่ก็บอกบ่ได้คือกันว่าสิมีหยังแต่ ตั้งแต่หลายหลายคนมาบ่าวหน่องถามมาถามคนขายลอตเตอรี่เขาบอกว่าเลขติดเก้าขายดีแฮงตั้งแต่เก้าศูนย์ แม้แต่เก้าเก้าก็ยัง ก็ยังเบิดเพิ่นว่าบ่าวหน่องไปหาลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่มีครับ หมดแล้ว อยากได้อยู่อยากได้จักใบอยู่แต่ว่ามันหมดแล้วก็เลยบ่ได้ซ้ำ แต่ก็บ่เป็นหยังครับตอนนี้กำลังหาเลขตาไคร่อยู่สี่เจ็ด สี่เจ็ด อยากได้เลขลอตเตอรี่ไว้อยู่แต่ว่า ไปเบิ่งอยู่แผงทั้งอันนี้ก็ก็เบิดแล้วเพิ่นว่า สี่เจ็ด เจ็ดสี่นี่เบิดแล้ว เหลือแต่เหลือแต่เจ็ดสามที่เพิ่นว่าเอาบ่ล่ะเจ็ดสามบ่บ่เอาละบ่มัก บ่มักก็สิว่าออกซะละเนาะ <laughs> เอาจะได้ก็ลองพิจารณาครับเด้อเลขแม่ศรีครับตัวเดียวเม็ดเดียวที่เพิ่นได้จากหลวงปู่สวงก็คือ สามห้าเก้า ตัวเดียวเม็ดเดียวที่เพิ่นได้จากหลวงปู่สวงก็คือสามห้าเก้า บ่แม่นว่าบ่าวหนองว่าเม็ดเดียวเนี่ยหมายความว่า บางคนว่าให้มาหลายโตใส่ว่าเม็ดเดียวคำว่าเม็ดเดียวโตเดียวก็คือเลขที่เพิ่นได้มาบ่แม่นเลขที่เพิ่นซื้อก่อนหน้านี้ บ่แม่นเลขบ่ได้เอามาร่วมกันกับเลขที่เพิ่นซื้อก่อนก็คือเลขที่เพิ่นได้มาก็คือเนี่ยเพิ่นได้มาจากโตก็เป็นตัวนั้นล่ะ หลายคนสิว่าเขียนให้บักหลายโตนึงปานนั้นก็ว่าเม็ดเดียว ฟังดีๆครับฟังบ่าวหน่องดีๆก่อนว่าที่บ่าวหน่องบอกก็คือ เลขที่เพิ่นได้มาก็คือเม็ดเดียวแต่เลขที่เพิ่นซื้อก่อนหน้านี้ก็คือเอามาบอกกันเอามาบอกกล่าวกันว่าสิว่าได้เลขตัวใดมาแล้วบ่มาเว้าสู่กันฟัง จังซี่นะเข้าใจบ่ครับเข้าใจเนาะจังใดก็งวดนี้มารับโชคกับแม่ศรีเพิ่นคือเก่าครับ บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นอยู่ดอกว่า ถ้าฝันอย่าลืมเด้อเอามาเว้าสู่ฟังแหน่เออเพิ่นว่าบ่ยากดอกเดี๋ยวคันฝันเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังแต่คันมันบ่ทันฝันก็ แล้วไป แต่ก็บ่แน่อาจสิซื้อแต่ชุดนี้ก็ได้เพิ่นว่า อาจสิซื้อแต่ชุดนี้เดี๋ยวเพิ่นไปหาลอตเตอรี่ไว้อีกก่อน จังใดก็มารับโชคไปนำกันกับแม่ศรีเพิ่นครับงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำบ่าวหน่องกัน หาตัวเลขมาฝากทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคแล้วครับ ก็บอกว่าผู้ใดล่ะเนาะก็อยากถือบ่าวหน่องก็อยากถือครับ บ่าวหน่องก็อยากถือ แต่จังใดก็ จังมารับโชคกันนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนา เลขแม่ศรีครับ สาม ห้า เก้าตัวเดียวเม็ดเดียว หลวงปู่สวงบอกเลขครับ กับบ่แน่ครับ คนอื่นบ่เห็นเห็นแต่แม่ศรีผู้เดียวนี่ก็เงือดคือกันล่ะแต่ว่าบ่าวหน่องเองเห็นรูปที่เพิ่นส่งเออที่ส่งให้เพิ่นบ่าวหน่องก็ยังบ่เห็นเลข ก็สิซ้ำใดล่ะเพิ่นว่าเปิดมาปึ๊บแดงจึงคืงเลยว่าซั่น อ่ะก็ลองพิจารณาเบิ่งคิดสิได้ก็ให้สมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือเฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จทุกประการ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปตามตัวเลขให้คือเก่าเอามาลงให้ทุกคนได้เบิ่งให้ทุกคนได้เปรียบเทียบ ว่าเลขตัวนี้มักนำกันบ่ถ้ามักซื้อคันบ่มักก็ผ่านได้ จังใดก็คอยติดตามนะครับเนาะจังใดก็ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลงคลิปให้เบิ่งหลายๆหลายคนก็ให้มาให้เลขวิ่งมาก็คล้ายๆกัน ให้เลขวิ่งมาคือกันก็มีแต่บ่ฮู้ว่าจะเอามาเว้าบ่เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนเทื่อนึงเพราะว่ามันก็เป็นเลขเลขตัวเดียวกัน เลขตัวเดียวกันแต่ว่ามันสิต่างกันคือเลขเจาะ เลขเจาะนี่สิบ่คือกัน จังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุขผู้สุขคนสวัสดีครับ